เมื่อกระเป๋าแห้งเราก็ต้องปรับตัวจริงไหม ถ้าคุณอยากได้ home theater แต่ไม่อยากเสียเงินซื้อทั้งชุด ฉันมีไอเดียมาให้คุณ เอากระดาษลังมาตัดช่องสี่เหลี่ยมให้พอดีกับโทรศัพท์ของคุณ จากนั้นทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพื่อครอบหัว เรียบร้อยแล้ว คุณได้ home theater ที่สะดวกสบาย พกพาสะดวกและก็ประหยัดด้วย แถมไม่ต้องเผลอทำโทรศัพท์ตกใส่หน้าเวลาคุณวูบหลับไปอีกแล้ว โอ้ย Alexa เปิดทีวี Alexa เปิด Netflix Alexa โอเค คุณรู้แล้ว การใช้ชีวิตใน smart home ทำให้รู้สึกเหมือนเราอยู่ในอนาคตแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องดีที่ไม่ต้องมีรีโมทเป็น10 10 อัน แต่เมื่องบมีจำกัดก็ถึงเวลาต้องสร้างสรรค์กันหน่อย สร้างรีโมททีวี all in one DIY ของคุณเองเลย คุณไม่ต้องเปิดโหมดวิศวกร แค่ไปหยิบเทปมาแล้วติดรีโมททั้งหมดไว้ด้วยกัน ใช่ ดีไซน์ของมันอาจจะไม่สวย แต่ก็ทำงานได้สำเร็จนะ เมื่อพูดถึงวิศวกรรมแบบประหยัด ฉันหมายถึงวิศวกรรมอัจฉริยะ ได้เวลาอัปเกรดสว่านของคุณแล้ว การเจาะกำแพงเป็นเรื่องโบราณแล้ว อย่าลืมนะ เรากำลังพูดถึงงาน DIY แบบเหนือชั้น ไปเอาแปรงล้างขวดด้ามยาวมา แล้วติดมันกับสว่าน ตอนนี้คุณล้างจานได้เร็วขึ้นมาก และคุณอาจใช้มันในห้องน้ำก็ได้ แต่สัญญากับฉันก่อนนะว่าคุณจะแยกกันใช้อ่ะโอเคนะ อี นี่คือเคล็ดลับมือโปรอีกอย่าง เปลี่ยนสว่านของคุณให้เป็นเครื่องผสม โดยติดกรรไกรไว้กับมัน ง่ายเหมือนกินเค้ก ฉันหมายความว่าคุณสามารถเตรียมเค้กด้วยอุปกรณ์เจ๋งๆชิ้นนี้ได้เลย ฉันเชื่อจริงๆว่าอากาศร้อนเนี่ยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ แม้ตอนนี้คุณจะหนาวมากก็ตาม เซฟวิดีโอนี้ไว้ดูตอนไปทริปหน้าร้อนปีหน้าได้เลย ไอเดียนี้ทำได้ง่ายมากๆ แถมมีประโยชน์สุดๆ แค่เสียบเต็นท์ชายหาดเข้ากับกางเกงของคุณ นี่ไง มันปกป้องคุณจากแสงแดดโดยไม่ต้องใช้มือเลย แต่มันไม่ใช่งานฝีมือใช่ไหม อย่างน้อยก็ไม่เหมือนอันนี้ ผู้ชายคนนี้ใช้เทปพันพัดลมไว้กับตัว และคุณก็ทำแบบนี้ได้นะ อย่าลืมใช้ปลั๊กพ่วงที่ยาวเป็นพิเศษ เพื่อให้คุณสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ โอ้และคุณจะยังไม่นั่งลงในอีก 2-3 ชั่วโมงข้างหน้าใช่ไหม ถ้าอากาศร้อนเกินกว่าจะรับมือได้ คุณควรติดเครื่องปรับอากาศในรถของคุณ ฉันหมายถึงแอร์แบบไม่ธรรมดา ติดแอร์เก่าจากบ้านเข้ากับกระจกรถ ด้วยวิธีนี้ คนในรถจะไม่ขอให้คุณเปิดกระจกเพราะอากาศร้อนอีกแล้ว ก็พวกเขาน่าจะเปิดกระจกไม่ได้แล้วล่ะ โธ่รถคันแรกของเรา บางทีเราก็ผูกพันกับมันมาก จนไม่อยากจะขายให้กับคนแปลกหน้าเลย ฉันหมายถึงว่า เอาน่ารถคันแรกของเราก็เหมือนลูกของเรา เราก็เลยดูวิดีโอเป็นพันๆใน YouTube เพื่อค้นหาวิธีปกป้องมัน และมันทำให้ไอเดียบ้าๆพรั่งพรูออกมา ตัวอย่างเช่น เอาโฟมหัดว่ายน้ำมา2เส้น ติดมันเข้าด้วยกันและติดไว้ด้านหลังรถของคุณ วิธีนี้จะป้องกันไม่ให้รถคันอื่นมาขูดรถของคุณ ระหว่างการขับซอกแซกไปมา หรือในการจราจรติดขัดที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่ถ้าคุณอยากทำอะไรห่ามๆและบอกให้ทุกคนรู้ว่ามีคนขับที่ไม่ระวัง เอาไก่โอ๊กหลายๆตัวมาติดไว้ที่รถ แล้วมันจะเป็นกันชนที่ส่งเสียงร้องได้ และเฮ้ยนี่ยังเป็นวิธีแก้ปัญหาที่สะดวก ถ้าแตรรถของคุณไม่ทำงานด้วยนะ ถ้าการปกป้องรถแบบ DIY ไม่ได้ผล คุณอาจจะต้องซ่อมมันอย่างรวดเร็ว ลองนึกภาพคุณจอดรถไว้ แล้วมีคนหักกระจกมองข้างออกไป ไม่ต้องห่วง เดินไปร้านขายยาที่ใกล้ที่สุด หยิบแปรงที่มีกระจกอยู่ด้านหลัง แล้วติดมันให้แน่นด้วยเทปกาวสำหรับงานหนัก มันจะช่วยได้ อย่างน้อยก็จนกว่าคุณจะไปร้านซ่อมรถน่ะ แต่ถ้ารถของคุณซ่อมไม่ไหวแล้ว และคุณก็ยังไม่พร้อมจะเสียมันไป เปลี่ยนมันให้เป็นของในพิพิธภัณฑ์แทน ฉันบอกได้เลยว่าครอบครัวของคุณคงไม่ชอบใจ ที่มีรถคันเก่าของคุณมาจอดโชว์อยู่ในห้องนั่งเล่น ดังนั้นสร้างสรรค์ผลงานด้วยการตัดกระบะออกมาแล้วเปลี่ยนเป็นสระน้ำ ถือเป็นวิธีแสดงความเคารพต่อรถที่คุณรัก แล้วก็เพิ่มความสนุกให้กับครอบครัว นั่นคือสิ่งที่ฉันเรียกว่าการอัปเกรด ถ้าคุณไม่ชอบทิ้งข้าวของไปเปล่าๆ และชอบอัปเกรดให้มันเป็นของที่มีมูลค่าสูงขึ้น การ upcycle ก็เหมาะกับคุณ บางทีลูกสาวของคุณอาจจะมีตุ๊กตาที่เธอไม่ได้เล่นแล้ว อย่าโยนมันทิ้ง ให้ตัดส่วนบนของหัวออก เอาดินใส่เข้าไปแล้วก็หาอะไรมาปลูก เรียบร้อย ตอนนี้คุณมีกระถางแปลกๆสำหรับบ้านของคุณแล้วล่ะ ฉันแค่หวังว่าลูกสาว5 ขวบของคุณจะไม่ร้องไห้นะ โอ้โห อย่าร้องนะ คุณอาจสงสัยว่าจะทำยังไงกับตุ๊กตาหัวขาดที่เหลือ ฉันได้ไอเดียแล้ว เอาขาตุ๊กตามา ติดกระดานไม้ลงไป คลุมกระดานด้วยของนุ่มๆ แล้วเอาผ้ามาหุ้ม และคุณก็ได้แล้ว เก้าอี้น้อยน่ารัก แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยน่านั่ง ก็ให้ลองประดิษฐ์เบาะกันกระแทกที่แปลกตาแบบนี้ ฉันรู้ว่าแปลกตามันฟังดูไม่ค่อยดี แต่ให้ลองดูก่อน หากางเกงยีนเก่าๆมาสัก4ตัว เอาไส้ในของโซฟายัดเข้าไปในกางเกง แล้วก็เย็บตรงเอวเข้าด้วยกัน มันดูเหมือนแมงมุมตัวยักษ์กลับหัวเลย แต่ก็ดูน่าสบายดีนะ ทำไมต้องเสียเวลาไปกับการอัปเกรดเสื้อผ้าในเมื่อคุณสามารถทำเสื้อผ้าของคุณเองได้อยู่แล้ว เอาชีสชิ้นใหญ่ๆมา ยิ่งเหม็นยิ่งดี ตอนนี้ใช้มีดและทักษะทางศิลปะทั้งหมดของคุณ แกะสลักให้เป็นรองเท้าครอกส์ ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ใส่สบายกว่ารุ่น original หรือเปล่า แต่ว่ามันจะช่วยซ่อนกลิ่นเท้าได้แน่นอน มีแค่คนที่เคยย้ายบ้านเท่านั้นที่จะรู้ว่าการเอาข้าวของที่จำเป็นใส่ลงไปในลังหลายๆใบ มันทำให้เครียดขนาดไหน จากนั้นคุณก็มาถึงบ้านใหม่ จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย และตอนนี้มีแค่คำถามเดียว จะทำยังไงกับกล่องพวกนั้น ตอนนี้คุณต้องคิดถึงการดีไซน์กระดาษลังเก๋ๆ สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่จัดรูปทรงกล่อง พับให้เป็นโต๊ะและเก้าอี้ แล้วเพิ่มเข้าไปหลายๆชั้น มันค่อนข้างจะเหมือนการพับกระดาษขนาดยักษ์ แต่น่าเสียดายมากกว่า คุณเพิ่งย้ายบ้านแล้วรู้ตัวว่าต้องการโคมไฟ อย่าเสียเงินซื้ออันใหม่ เมื่อคุณสามารถใช้ถังดับเพลิงและเปลี่ยนให้เป็นโคมไฟห้อยเพดานได้ โอเค นั่นอาจสำหรับนักประดิษฐ์ที่มีประสบการณ์มากกว่า และมีเครื่องมือเหมาะๆ แต่คุณลองทำแบบมินิได้ เอาฐานโคมไฟสั้นๆมา ถอดโป๊ะโคมออก แล้วไปหยิบที่ขูดในครัวมา เอาที่ขูดมาครอบหลอดไฟ เท่านี้ก็เรียบร้อย มันดูสวยคม มันคมจริงๆนะ อย่าไปแตะต้องมัน รู้ไหม บางครั้งคุณแค่ต้องเพิ่มแสงสว่างให้สิ่งของเก่าๆ เพื่อยกระดับดีไซน์ขึ้นไปอีกขั้น อย่างเช่นโต๊ะไม้ตัวนี้ ด้านล่างมีไฟ LED และช่องเจาะเหล่านี้เป็นอีพ็อกซี่ใส ด้านบนทั้งหมดจึงเรียบลื่น แต่ข้อพิสูจน์ที่สำคัญว่าแสงสามารถทำให้ทุกสิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้น คือพื้นห้องครัวนี้ พื้นนี้ดูสวยอยู่แล้ว แต่มันเปลี่ยนไปเมื่อเราทำแบบนี้ ว้าว มันไม่มีเวทมนต์อะไร ชั้นสุดท้ายเราใช้ผงเรืองแสงในความมืด8สีที่ผสมกับเรซินใส มันน่าทึ่งมากที่ห้องครัวสวยหลุดโลกได้ขนาดนี้โดยการใช้สีเพียงเล็กน้อย ห้องน้ำนี้ก็คล้ายๆกัน มีการใช้เทคนิค Perspective เจ๋งๆ เพื่อสร้างเอฟเฟกต์3มิติ ดูเหมือนทุกอย่างกำลังถูกดึงเข้าไปในท่อระบายน้ำวนนั้น มาช่วยเพิ่มความแปลกใหม่ให้บ้านของคุณ แล้วก็เป็นไอเดียที่น่าทึ่งในการซ่อนท่อระบายน้ำ เพราะว่าท่อระบายน้ำไม่เคยสวยขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อน คุณกำลังทำอะไรอ่ะ อย่าเข้าไปใกล้มันมาก โถลาก่อน